สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC แฟนเพลงแฟนคลับ ทั่วประเทศทั่วโลก กับคำมอส ลำเพลิน OFFICIAL ครับ ป้ายวังหนึ่งนี่ก็คือป้ายอันพระธาตุกู่จานนะครับ บ้านกู่จาน อำเภอคำเขื่อนแก้ว ห่วย แม่นบ่ล่ะ หรือเขื่องใน คำเขื่อนแก้วแล้วมั้ง พี่น้องเอ้ย ผมขอโทษขออภัยสองอำเภอนี่แหละ ผมก็เลยบ่ได้หาข้อมูลซะก่อน มันหลงไหมพี่น้อง มันหลง มันลืม นี่นะครับ พระธาตุเพิ่น เดี๋ยวจั่งสิบอกพี่น้องนำก้นก็ได้ดอก อันใดมันผิดพลาดเนาะพี่น้องนะครับ นี่คือหินศิลาแลง ที่เห็นอยู่นี่นะครับ เป็นรูป อันนี้ก็รูปปั้นเสือ ปั้นไว้ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็จะนานพอสมควรแหละ จริงๆ ถ้าสืบประวัติแล้วนี่น่าจะนานมาก สังเกตเบิ่งว่า ปูนนี่ก็เป็นปูนสมัยเก่าแก่ครับ เพิ่นปั้นไว้ อันนี้ก็สิเป็นเสือกับอะไรเอ่ย กวางบ่ อันนั้นก็สิแม่นหมู แพะ ขอโทษขออภัยเด้อ ขออนุญาตถ่ายทำ อันนี้ก็น่าจะเป็นแพะนะครับ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้ อันนี้ผุพังไปแล้วตามกาลเวลา โอ้ ต้นไม้ต้นนี้มันต้นอีหยังน้อนี่เนาะ สิแม่นต้นยางละเนาะ ล้มไปแล้วนะ ไม่ว่าจะมนุษย์หรือคน ไม่ว่าจะมนุษย์หรือต้นไม้ ตามกาลเวลาอีหลีเนาะ คนเฮา ฉันใดก็ฉันนั้น คือคำพระเพิ่นเว้าให้ฟังล่ะ ว่าไม่มีอะไรยั่งยืน เก่าแก่ร่วงโรยตามกาลเวลา คือว่าอีหลี โอ้ เนาะ พุ้นนะ ถอนหินศิลาแลงขึ้นไปนำ อยู่ในสภาพที่บ่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าใด แต่ก็อนุรักษ์ไว้เพื่อคนรุ่นหลังเขาได้ศึกษา คือว่าเนาะพี่น้อง พระธาตุกู่จาน เป็นหินดึกดำบรรพ์ เพิ่นติดป้าย อันนี้แม่นหยังน้อนี่เนาะ ล้อมลวดหนามไว้อย่างดีเลย แท่นรูป อะไรนะ โอ้ย ผมคืออ่านบ่ออกว่ะ อโรคยาสาร สถานพยาบาลแห่งพระพุทธเจ้า อโรคยา นั่นก็หมายถึง จะเป็นประมาณว่า เอายาสมัยเก่านี่เนาะ มาบดใส่ครกหินนี่นะครับ เป็นการบดยาสมุนไพร รักษาคนสมัยแต่ก่อนครับ เป็นครกเด้อพี่น้องนะ เป็นครกเด้อ ลบหลู่บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่ สมัยโบร่ำโบราณ สมัยปู่ย่าตาทวด เห็นจั่งซี้ก็นึกย้อนไปได้เลยว่า มนุษย์เราเนี่ยอยู่มากี่ยุคกี่สมัย ซากปรักหักพัง ต้นหมากรากไม้ขึ้นมาแทนที่ ของเก่าก็ย่อมจะชำรุดผุพังไปตามกาลเวลา อันนี้คือพระธาตุกู่จานครับ พี่น้องก็ลองเสิร์ชเข้าไปเบิ่ง ถ้าอยากรู้ประวัติหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ก็ใน Google ก็อาจจะมีประวัติให้ได้สืบเสาะเนาะพี่น้องเนาะ พิมพ์ว่าพระธาตุกู่จาน จังหวัดยโสธร ก็น่าจะขึ้นมา ผมเองก็เป็นคนนอกพื้นที่ ผมมาทำการแสดงอยู่บ้านนี้นะครับ ก็บ่รู้รายละเอียดเพิ่นดอก เห็นแปลกๆ ก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมซื่อๆ แต่เรื่องรายละเอียดผมนั้นก็ไม่สามารถที่จะนำมาชี้แจงรายละเอียดให้พี่น้องได้ทราบเรื่องราวความเก่าแก่ของวัตถุโบราณแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ เวลาสวัสดีพี่น้องก็สวัสดีได้มือข้างเดียว ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ร่มรื่นดีอีหลี อยากนอนอยู่ อยากจอดรถแล้วก็นอนหลับอยู่ในนี่ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังแล่นหาทางเข้างาน ไปฮอดแล้วล่ะงานน่ะ แต่ว่าจะเอารถไปอีกฝั่งหนึ่งมันบ่มีทาง ผมก็แล่นหาอยู่นี่แหละ จักมันเข้าทางใดออกทางใดแท้ บ่แม่นคนพื้นที่ อันนี้ต้นอีหยังน้อ มาคือแปลกๆ ดีแท้ สวยงามอีหลีพี่น้อง ต้น สิว่าต้นตะแบกก็บ่แม่น อ๋อ คือเป็นจั่งซั้น คืองามแท้ ต้นไม้เพิ่นก็บวชไว้ เพิ่นก็ล้อมฮั้วล้อมกักไว้บริเวณไว้นะครับ บ่ให้คนเข้ามาแบบว่ามาทุบทำลาย รักษาไว้เพื่อคนรุ่นหลังจะได้ศึกษาต่อไปนะ ชีวิตเฮาสาบสูญหนีจากโลกใบนี้ แต่ว่าของสิ่งนี้ที่เป็นวัตถุ ก็ยังคงอยู่ต่อไปเพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติความเป็นมาครับพี่น้อง พระธาตุกู่จาน สวัสดีครับพี่น้องครับ